จะไม่ให้ เขียนโครงร่างงานวิจัยนะคะ เสร็จได้ภายใน 1-2 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นปริญญาเอกเนี่ยนะคะครูหลินเนี่ยจะให้เริ่มต้นจากการทบทวนวรรณกรรมในบทที่2นะคะ โดยเรียนรู้จากงานวิจัยนะคะ เยอะๆก่อนนะคะ เพื่อสกัดตัวแปรนะคะ ดังนั้นนะใครที่กำลังเรียนในระดับปริญญาโทนะคะ หรือว่าใครที่กำลังขอผลงาน การเรียนในคอร์สนี้ค่ะ จะเป็นจุดพลิกเลยนะคะ จุดพลิกผันที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำวิจัยได้ โอ้โห ต้องบอกว่า มันรวดเร็ว แล้วก็มันง่าย แล้วก็มันแม่นยำ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เทคนิคการใช้ prompt อย่างเดียวนะคะ เทคนิคครูหลินบอกหลายหลายครั้งแล้วนะคะว่า prompt สำเร็จรูปเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ มีแต่ prompt สำหรับเราที่ใช้ได้ และ prompt นั้นเนี่ยเราจะต้องให้ AI เรียนรู้แล้วก็